Happy birthday JD Happy birthday Happy birthday พร้อมกันนะ Happy birthday JD.
สวัสดีครับ พวกเรา No One Else นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็ขออวยพรวันเกิดให้กับ JD นะครับ ครบรอบ 4 ปีแล้ว
ใช่ครับ อย่าลืมนะครับ แอปพลิเคชัน JD นะครับ โหลดกันไปเยอะๆเลยนะฮะ แล้วก็เข้าไปสินค้าเพียบเลยครับ แล้วก็ราคาดีด้วย
อ่า
ก็ยินดีกับ JD ด้วยนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนให้ใครยังไม่มีแอปก็รีบไปโหลดกันนะครับ ใครที่ใช้แล้วก็เข้าบ่อยๆแบบพวกเราได้เลยนะฮะ
Happy Birthday นะครับ JD สุขสันต์วันครบรอบ 4 ปีนี้นะครับ
ผมก็อย่ามาลืมจอยกันนะครับผมที่ JD ครับผม
ครับผมเข้ามาช็อปเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ที่แอป JD นะครับ บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ
ที่สำคัญครับของแท้แน่นอนครับผม
อีกทั้งยังส่งไวมากๆด้วยนะครับ อย่ามาลืมใช้ JD นะครับผม ไว้เจอกันครับ
ขอให้ JD มอบความสุขกับสายช้อปปิ้งไปนานๆครับผมอยู่มีวันเกิดปีต่อๆไปเรื่อยๆเลยครับผม
มาร้อง Happy Birthday ด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to JD.